ราชมงคลงามสถิต พิษณุโลกอันลือลั่น คุ้มวิชา ที่สร้างสรรค์ สถาบัน ในดวงใจ หิรัญญิกางามเด่น
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จัดตั้งเป็นสถาบันระดับอุดมศึกษาปริญญาครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด มีชื่อเดิมว่า วิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานนามว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และมีพระราชบัญญัติเปลี่ยนใช้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังการปรับโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการตามแผนปฏิรูปการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยรวมกระทรวงศึกษาธิการและทบวงมหาวิทยาลัยอยู่ในสังกัดเดียวกัน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จำนวน เก้า แห่งขึ้นแทนที่ทั่วประเทศ โดยเป็นสถาบันการศึกษาของรัฐ มีฐานะเป็นนิติบุคคลเทียบเท่ากรม มีหน้าที่จัดการศึกษาระดับปริญญา ด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี ในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ประกอบไปด้วยเขตพื้นที่ หก แห่ง ได้แก่ เขตพื้นที่ภาคพายัพ ตั้งอยู่ณจังหวัดเชียงใหม่ เขตพื้นที่เชียงราย เขตพื้นที่ลำปาง เขตพื้นที่น่าน เขตพื้นที่ตาก และเขตพื้นที่พิษณุโลก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลก มีปรัชญา มุ่งเน้นวิชาการ เชี่ยวชาญปฏิบัติ พัฒนาชุมชน ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อที่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ สามงาน สิบห้า ตารางวา สีประจำมหาวิทยาลัยคือเขียว ขาว เหลือง ดอกไม้สัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยคือดอกหิรัญญิกา ภายในรั้วมหาวิทยาลัย มีอาคารเรียนภูมิทัศน์ที่สวยงาม ร่มรื่น เหมาะกับการเรียนการสอนในทุกสาขาวิชา หลักสูตรที่เปิดสอนมีสามระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระดับปริญญาตรีหลักสูตรสี่ปี ระดับปริญญาตรีสองปี หลักสูตรเทียบโอนรายวิชา และระดับปริญญาโท ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เปิดสอนหลักสูตรพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ ประมง การจัดการ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ เทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร เทคโนโลยีการอาหาร ช่างยนต์ ระดับปริญญาตรี หลักสูตร สี่ ปี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สาขาวิชาพืชศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรพืชศาสตร์ พืชสวน หลักสูตรพืชศาสตร์ พืชไร่นา สาขาวิชาสัตวศาสตร์และประมง เปิดสอนหลักสูตรสัตวศาสตร์ หลักสูตรประมง วิชาเอกเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ วิชาเอกชีววิทยาประมง วิชาเอกการจัดการทรัพยากรประมง สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร หลักสูตรเกษตรกลวิธาน หลักสูตรการบริหารธุรกิจเกษตร สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ เปิดสอนหลักสูตรการจัดการ สาขาวิชาศิลปศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมเครื่องกล เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล ระดับปริญญาตรีสองปี หลักสูตรเทียบโอนรายวิชา คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร สาขาวิชาพืชศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรพืชสวน หลักสูตรพืชไร่นา สาขาวิชาสัตวศาสตร์และประมง เปิดสอนหลักสูตรสัตวศาสตร์ หลักสูตรประมง สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร หลักสูตรเกษตรกลวิธาน คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ สาขาวิชาบริหารธุรกิจ เปิดสอนหลักสูตรการจัดการ หลักสูตรระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมเครื่องกล เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกล ภาคปกติ ภาคสมทบ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ เปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมไฟฟ้า ระดับปริญญาโท คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร วุฒิที่ได้รับวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต เปิดสอนสาขาพืชศาสตร์ สาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ สาขาเทคโนโลยีการเกษตร กลุ่มวิชาเทคโนโลยีการผลิตและพัฒนาพันธุ์พืช กลุ่มวิชาการผลิตสัตว์เพื่อชุมชน กลุ่มวิชาเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ มหาวิทยาลัย มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากการเรียนการสอนภายในห้องเรียน ยังมุ่งเน้นการเรียนการสอนด้านปฏิบัติ เพื่อให้นักศึกษาเกิดความเชี่ยวชาญและมีคุณภาพ พร้อมที่จะก้าวสู่การทำงานกับสังคมต่อไป สโมสรนักศึกษาถือเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งที่สำคัญของการอยู่ร่วมกัน ถือเป็นศูนย์กลางจัดกิจกรรมต่างๆ อาทิ กิจกรรมการแข่งขันกีฬานักศึกษาใหม่สัมพันธ์ กีฬาคณะ กิจกรรมไหว้ครู พิธีบายศรีสู่ขวัญ การจัดตั้งชมรมต่างๆ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยดูแล และแนะนำแนวทางในการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาเกิดความร่วมมือ ความรัก เคารพ สมานสามัคคี มีมนุษยสัมพันธ์ ส่งผลทำให้บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา มีประสิทธิภาพและคุณธรรม ในการประกอบอาชีพในสังคม
ในแหล่ง ราชมงคล ที่สรรหา
สวัสดีครับ ผมนายเชษฐาคุ้มแพทย์ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายผลิต โรงงาน บริษัทคาร์กิลสยามจำกัด สำนักงานพิษณุโลก ทำธุรกิจเกี่ยวกับการผลิตอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นหนึ่งใน เก้าสิบห้า ธุรกิจของบริษัทคาร์กิล มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด โรงงาน ตั้งอยู่ทั่วโลก
สวัสดีครับ ผมนายพเนตรทูปเทียน ปัจจุบันผมทำงานอยู่ที่บริษัทคาร์กิลสยามจำกัด สาขาพิษณุโลก ในตำแหน่งพนักงานควบคุมเครื่องอัดเม็ดอาหารสัตว์น้ำ ผมภูมิใจมากที่จบจากสถาบันแห่งนี้ ซึ่งสถาบันแห่งนี้ ได้ให้ความรู้และสามารถนำไปใช้ได้จริง ผมเชื่อว่านักศึกษาที่จบจากสถาบันแห่งนี้ จะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับ ไปใช้ในการปฏิบัติงาน และในสถานประกอบการที่ท่านจะเข้าไปทำงานในอนาคต อีกทั้งยังสามารถประกอบธุรกิจส่วนตัวได้อีกด้วยครับ
ศาลเจ้าพ่อปู่อย่างทรงฤ ได้จบจากสถาบันแห่งนี้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบสี่ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้จบสถาบันแห่งนี้ เพราะว่าสถาบันแห่งนี้นะครับ ได้ให้ ประสบการณ์กับกับผมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับ ในเรื่องการทำงาน ความอดทน ความรู้จักบุญคุณคน ก็ใช้ประสบการณ์จากที่เรียนมา มาปรับปรุงใช้ในการทำงาน เพราะว่าการทำงานเราต้องเจอ หลายรูปแบบไม่เหมือนกับการเรียน การทำงานกับผมทำงานตั้งแต่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา จนมาถึงเป็นผู้บังคับบัญชา แล้วก็มีหน้าที่ที่รับผิดชอบในการทำงานมากมาย รู้จักที่ว่าจะวางตัวยังไงในการทำงาน เราก็อาศัยประสบการณ์ตรงนี้มาช่วยให้เราทำงาน จนได้มาถึงขั้นนี้ ครับผม
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลก เป็นผู้จัดการศึกษาวิชาชีพ เพื่อพัฒนากำลังคนสู่มาตรฐานสากล อย่างเป็นระบบและยั่งยืน บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพิ่มขีดความสามารถเชิงการแข่งขันและพัฒนาเศรษฐกิจ รวมทั้งทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตที่ดีของสังคม เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และพร้อมให้การต้อนรับทุกท่าน ที่เดินทางก้าวเข้าสู่รั้วเขียวขาวเหลือง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่พิษณุโลก
ในรั้วที่อุ่นอุรา ถิ่นเราเนาใจตรึงติด พิษณุโลกในแหล่งล่า ราชมงคล ที่สรรหา ขุมทรัพย์ปัญญาเราเอ่ย